นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ
สามสิบห้าคน
เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร
สวัสดีครับ
ตั้งแต่จากกัน
ชื่ออะไรครับ
วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคง
พี่นะครับ ขอสามคำให้รองประธานหน่อยครับ
เก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา
ตอนนี้นะครับเวลา
ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวาน
สิบเก้าสองสี่ไม่ติดบอร์ดไปกันต่อ
ได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่ม
นักเรียนทั้งหมดเตรียมทำความเคารพ
ในใจ
จบ
ครับ
องค์กรปีนี้จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็ขอเชิญนายนวพัฒน์นาวาล่อง ประธานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ได้กล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ
ครับผม จะร้องไห้อยู่แล้วเมื่อกี้ ขอเปิดโพยนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เลือกพวกเรามาตั้งแต่วันแรกนะครับ ขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณคณะผู้บริหาร ขอบคุณอาจารย์หทัยทัศน์ที่เลี้ยงข้าวพวกผมเสมอมานะครับ ถ้าให้เราย้อนไปว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยก็ ส่วนตัวผมคิดว่ามันคงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆจริงๆที่ให้พวกเราได้มาเจอกัน แล้วก็ มองด้วยกันอยู่ในวันนี้นะครับ การทำงานที่ผ่านมาของพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่ดีหรือว่าทำไม่ได้ตามนโยบายพรรคบ้างเนี่ยก็ขอโทษไว้ณที่นี้เลยนะครับผมแต่ว่าทุกผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ตั้งใจทำงานเพื่อให้โรงเรียนแล้วก็ทุกคนมีความสุขจริงๆนะครับ ความจริงแล้วพวกเราทุกคนก็จะบอกว่าพวกเราทั้งสามคน ไม่ได้เป็นคนทำทั้งหมดนะครับ เรามีองค์กรนักเรียน เรามีทีมที่นั่งอยู่ตรงนั้น ช่วยเราอยู่เสมอมานะครับ ขอบคุณอาจารย์เอก อาจารย์แชมป์อาจารย์มิ้น อาจารย์เบียร์นะครับ อาจารย์ประจำชั้นของผมรวมถึง อาจารย์ทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณห้องปกครองที่เป็นสถานที่พักพิงของพวกเรา ในยามดึก ทำงานทุกวันนะครับผม ต่อไปนี้เนี่ยพี่ก็ขอส่งต่อให้ฟาง ได้รับหน้าที่นี้ แล้วแล้วก็ขอให้ฟางอ่ะได้ปฏิบัติหน้าที่แบบตั้งใจทำเพื่อทุกคนจริงๆ เหมือนที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ ถ้าให้พูดถึงการทำงานภายในปีนี้นะครับ มันคือเหมือนเพลงเพลงหนึ่งที่พวกเราเปิดเมื่อกี้เลย ทุกครั้งที่ เจอกันหรือทำงานด้วยกันเนี่ย ผมว่ามันทุ้มอยู่ในใจพวกเราจริงๆ สุดท้ายถ้าทุกคนปรบมือนะครับ ไม่ต้องปรบมือให้พวกเราสามคน แต่ปรบมือให้กับองค์กรนักเรียนทุกคนฝั่งนู้นดีกว่าครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเชิญนางสาวภักจิราจำปาคำประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ได้กล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภักจิลาจำปาคำ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกความเชื่อมั่น และไว้วางใจที่ให้พวกเรามาดำรงตำแหน่งหน้าที่ในจุดนี้นะคะ ดิฉันให้คำมั่นว่าจะเป็นประธานนักเรียนที่ไม่แบ่งแยก แต่รวมเป็นหนึ่งเดียว ทุกระดับชั้น ทุกห้อง ทุกคน ดิฉันจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถ เพื่อสานต่ออุดมการณ์และปณิธานของโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ พิธีมอบและอำลาตำแหน่งคณะกรรมการนักเรียนและประธานสี